สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปหมู่บ้านดีเคตรงพระราม2นี่เอง จะพาไปเจอน้องชายต่างมารดาของไอ้เจ้าตะขบมันนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนไปเราจะแกล้งมันหน่อยนะ อยากไปด้วยใช่ไหม ไม่ <coughs> ให้ไป ไปรอในบ้าน ไปรอในบ้าน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไปรอในบ้าน ตีนะ ตีนะ ไม่ได้ เข้าบ้านไป ไม่ได้ เข้าบ้านไป
อุ้ย
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ไปเข้าบ้านตีนะ ไม่เอา อย่าเล่นซ่อนแอบกับพ่อ ไปเลย
อยู่ไหนอะ
โอเค เข้าไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
อยากไปไหม เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูความอยากไปของเขานะ คำเดียวแค่นั้นเอง ไป ไปไหมไป เอาเวรกรรม ไปเร็ว ไป อย่างนี้ เฮ้ย ทางนี้ ไม่ใช่ทางนั้น มานี่ ไม่กลัวหรอก
วิ่งห่างทุกตูดเลยอ่ะ
ไอ้เวร
ไปไหนแล้ววะ ครบ
ขึ้นรถ
ตะครบ
ไปขึ้นรถ
ครบมาแม่แล้ว ครบ
ไปขึ้นรถ
5 4 3 2
ก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ลงไปกัน อย่างแรกต้อง save ก่อน ทำไมต้อง save ไอสัตว์มันวิ่งทั่วบ้าน ไม่ใช่บ้านนี้นะ บ้านนี้ โอเค
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
ร้อน ปิดประตูไหมปิดประตูไปปิดประตูไป ไปยังไปยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเรามาดูฆาตกรรมโหดนะฮะ ตะขบขย้ำคอหมาน้อย อันนี้เงียบก่อนมึงเงียบก่อน อันนี้น้องวินเทอร์ สายพันธุ์
วินเทอ ร์
ปอมผสมกับอะไรนะ สปิทปอมสปิทสายพันธุ์ปอมปิดนะครับ ปอมปิด
และอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ ไอ้อ้วน แห่งบ้านมา ออกมา ออกมาเร็ว ข้างล่างสิ ข้างล่างลูกข้างล่างข้างล่าง
ออกไม่ถูกออกไม่ถูก
ข้างล่างออกมา ออกมา ออกมาลูก ไม่กลัว อย่ากลัว อย่ากลัว
กลัวน้องกลัว อ๋อ
เฮ้ย จะเกิดการฆาตกรรมหรือเปล่า
พี่หนูว่าน่าจะให้เขานั่งชินด้วยกันก่อนแป๊บหนึ่งเขาอาจจะไม่ชิน
มันน่าจะห่วงเจ้าของ
ฮะ
เฮ้ยเงียบ ไม่ว่าเสียงดังตามหาเสียงดังไหมหนวกหูไหม
มานี่ อ่าโอเคโอเค นางกลัวนางกลัว
น้องกลัวน้องกลัว แต่ว่าจับออกมาได้ เฮ้ยอย่าเฮา จริงๆมันต้องปล่อย
อยู่สักพักหนึ่งค่ะ
เพราะปกติมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อให้ยังไงมันก็ไม่เป็นไรไม่กัด เชื่อผมเชื่อไม่กัด เป็นอะไร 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 ฮะเขาด่าละเขาด่า
เรื่องของเรื่องคือเนี่ย
เขาด่าละ
เห่าปกติเขาจะไม่เคยเจอหมาเห่าด้วยอย่างนี้ค่ะก็เลยอันนี้ตื่นเต้น
โดนด่าละหนูโดนด่าละ ต้องปล่อยแล้วแม่ปล่อยมาเลย ต้องปล่อย
ไปติดก่อน
ต้องปล่อย
ไม่
เฮ้ยอย่าไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอก
ต้องปล่อยต้องปล่อย ปล่อยปล่อยโอเค ต้องปล่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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 โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมบอกแล้ว
อ๋อดมตูดกันเฉย
ผมบอกไม่เป็นไร เฮ้ยจะไปไหนแล้วเมื่อกี้เห่าไม่ใช่เหรอ
ๆเอ้ยอย่ามุดเข้าไปในนั้น
พังพังพังอุปกรณ์พัง
เรียกคนช่วย
ใช่เรียกคนช่วย เฮ้ย
อ๋อ นี่ก็เหมือนไม่เคยเจอเพื่อน
ใช่
เขาไม่เคยเจอหมาตัวอื่น อ่ะลองปล่อยมา ปล่อยมาให้พี่โอ๊ต เอายกมาให้พี่โอ๊ตยกมาให้พี่โอ๊ต
ยกมายกมายกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้มมาอุ้มมา
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยสองขา
มันจะเป็นอะไรล่ะ มันจะเป็นอะไรล่ะ ฮะมันจะเป็นอะไร อะไรฮะดมอะไรดมอะไรดมดมทำไมดมทำไม ดมทำไมดมทำไมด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 มเรื่องอะไรดมทำไม ดมทำไม นั่ง
ตัวตะขบตัวใหญ่ขึ้นเลย
นั่ง นั่งลงไปเขาตัวผู้มึงจะทำอะไรเขาอย่าไม่นั่งอีก นั่งไว้ ด้านนี้สิโอ้ผิดด้านแล้ว นั่ง โอเค โอเคอย่าเพิ่งขึ้นมานั่งให้เฉย มานี่ นั่ง นิ่งๆ ตบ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  นั่งเตะเตะปาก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  มึงเห็นไหมเนี่ยเขากลัวมึงหมดแล้วมึงจะดมอะไรแค่ตรงนี้แล้ว ดมจังเลยตรงเนี้ย ไม่เอาเขาไม่จูบปากกับมึงเขาตัวผู้ น้ำลายเต็มปากเลยนะ เอาโอเค อ่ะ เนี่ย เขากลัวมึงเห็นไหม
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เธอมาเธอมานี่ เธอมานี่ เธอมานี่โอเค
เออจะเรียน
มันไม่ทำมันไม่ทำหรอกไอ้เจ้าเดียวได้ทำ
ไม่ทำไม่ทำ
ตบปาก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกันนะ
ตบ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 
เสียวเหมือนกันนะ
มันจะไอ้ตอนไอ้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบ
ติดสัตว์ค่ะ
ใช่ใช่ช่วงนี้เป็นสัตว์
ตอนนี้ติดสัตว์อยู่ค่ะ
แล้วพอมันเจอตัวอื่นเนี่ยมันก็จะนึกว่าเป็นตัวเมียแล้วมันก็จะดมอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไอ้ที่เขากลัวไม่ใช่อะไรหรอกกลัวไอ้เนี่ยจะทำประทุษร้ายเขา
อืม
เฮ้ยมันตัวผู้เดี๋ยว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  เนี่ยตบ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  ตะครบ
โอเค
นี่นี่นี่เลย นี่
ก็พี่ทำแบบนั้นน่ะ
โอเคไม่เยอะแล้วไม่เยอะแล้ว
เออ
หน้ามืดเหรอไอ้กบ หน้ามืดเหรอผ้าไปไหนละ นี่ตาย ต้องตายแน่ๆเลยมึงอะ
ไงลูกหึ ไงคะ
อ่ะ อ่ะ เออรู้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  มึงเข้าใจยังว่าไม่ใช่อ่ะมึงเข้าใจยัง ตายขี้ตกตายมึงอะ เละ นี่มันเขากู นิ่งแล้วอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยนิ่งแล้ว เอามาเข้ามา เอาครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับนี่ครับ เด็กดื้อเด็กไม่ดีนะครับนี่เด็กไม่ดีไอ้นี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย น่าสงสารน่าสงสารน้องเขามาก น่าสงสารจริงๆ พอใจมึงยังสาแก่ใจมึงหรือยัง สาแก่ใจมึงหรือยัง พอดิ1 นาทียังล่ะ อันนี้หมดยกครับพักยกเหนื่อยไอ้นั่นเหนื่อย ไอ้นั่นเหนื่อย แต่เนี่ยน่ารักจังเลย